วันนี้แก๊งต่อตอร์ปิโดได้งานใหม่ในการทำงานที่สวนสัตว์แบบว่า very good ไปเลย แต่ว่ามีเหตุการณ์สยองขวัญเพราะว่ามีคนมาทำร้ายสัตว์ที่เขากำลังดูแลอยู่ เรามาลุ้นกันดีกว่าว่าวันนี้แก๊งต่อตอร์ปิโดจะเอาชีวิตรอดจากสวนสัตว์นี้ได้หรือไม่
อ่ะสวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในเกม Roblox ใน map ชื่อว่าประสบการณ์ส่วน
โลบูด โลบูด
<laughs> ไม่ใช่แล้ว
เดี๋ยว
โอ้ย นี่เข้าไปเล่นกันดีกว่า ประสบการณ์สวนสัตว์ที่น่าขนลุกนะครับ แต่ว่ามีหนึ่งผู้เล่นสองสามเรามากันสี่คนเข้าวันนี้ดีกว่าอ่ะ
อ่ะ สวนสัตว์สยองขวัญดีกว่าไหมอ่ะฮะ
นี่สี่คน
อ่ะเข้ามาละ อุ้ย
อ่ะ
เอ๊ะ
วันที่หนึ่งเสือตาย
เสือตาย
ยินดีต้อนรับคืนแรกในสวนสัตว์แห่งนี้ ฉันต้องการให้คุณให้แน่ใจว่าสัตว์ปลอดภัยในเวลากลางคืนอ๋อเหมือนเราเล่นเป็นคนดูแลพวกสัตว์ต่างๆ ในสวนสัตว์แห่งนี้อุ้ยมีเสือด้วย ให้อาหารเหรอ โอ้โห
เอานี่ดิเอาเนื้อคุณยายไปให้เสือกินดิ
เอาเนื้อหมีดีกว่าเชื่อฉันจะต่อจะปิโด
<laughs>
ฉันจะกินเสือแท้ดีกว่าไหมเนี่ยฮะ
อร่อยกว่าเยอะ เอ๊ะ
เดี๋ยวนะเขาบอกว่าอะไรอ่ะ คว้าอาหารจากสัตว์ที่ gift shop หรอ ก็คือต้องไปเอาอาหารไปให้สัตว์เลี้ยง ไม่ใช่สัตว์เลี้ยงสิ
ไหนอ่ะ
เดี๋ยวนะ
นี่ไงนี่ไงเนื้อเน่านี่ไงกล้วยเน่าเนี่ย
นี่มันเปลือกกล้วย
ใช่เปลือกกล้วยเปลือกกล้วย
ไม่ใช่แล้วนี่มันโอ้โหเสีย Robux ชัวร์ๆอย่างเงี้ย
โอ้โห สามสิบเก้าโย
เนี่ยเปลือกกล้วยดูดูดูเปลือกกล้วยเปลือกกล้วยทำอะไรได้บ้างเนี่ยดู
มีค้อนด้วย ใช่นี้หรือเปล่า นี่ไง ร้านขายของขวัญ
เปลือกกล้วยเปลือกกล้วย
gift shop ฟึบอุ้ยมีปืน
นี่เจ้าต่อเจ้าต่อตอปิโดแกต้องกดจริงก่อนเขาจะได้มาปิ้งปิ้ง
ใคร ใครมา มัน
นี่ไงเจ้าของร้านปิ้งปิ้ง
เฮ้ย นี่ไง
คุณเจ้าของแบบนึงเจ้าต่อตอปิโด ต้องกดกิ่งก่อนกดก่อน
หา อ่ะเดี๋ยวฉันกดเอง
ปิ้งปิ้ง
เอามีคนเจอสัตว์เลี้ยงแล้วอ่ะ ไม่ใช่สัตว์เลี้ยงเลยอาหารสัตว์แล้วอ่ะ
ฉันเจอเองฉันเจอเองจะต่อจะปิโย
มีอาหารหมาขายไหมคะจะให้ต่อตอปิโดกับคุณยายแล้วก็ครูบอดีกิน
กินคนเดียวเถอะอาหารหมาเนี่ย
อ่ากินพวกแกกินอาหารหมากันไปก่อนแล้วกัน
เมื่อกี้คุณยายเจอที่ไหนในนี้เหรอ
ไหนเจออาหารหมาเหรอ
ใช่ใช่ฉันเจอข้างในไม่ใช่อาหารหมาอาหารสัตว์เลี้ยงนี่นี่ฉันเจอด้านซ้ายขวา
อาหารหมาชัดๆพวกแกกินอาหารหมา
แกแหละกินคนแรกเลยเจ้าผี
โอ้
คุณยายกินหญ้า
โอ้ย เลิกเถียงกันได้แล้วโอ้ ไปกันต่อดีกว่า วางอาหารสัตว์ในกรงเหรอ เต่าเหรอ
ใช่
นี่มันไม่ใช่นะ เราต้องไปที่จุดแดงๆกันอ่ะเออ
จุดแดงๆเหรอนี่ไงจุดแดงๆนี่ไงงูงูกินอะไรได้บ้างอ่ะงูกินคุณยาย
นี่ เหมือนฉันจะเจออยู่นะงูหัวงูกินหมี
อุ้ยอุ้ย นี่ไงหมี
นี่ไงนี่ไงเข้าไปอยู่เลยเจ้าหมีเนี่ย
หมี
หมีหมีกับหมี
หน้าเหมือนแกเปี้ยเลย
หมีไม่ให้อาหารสิ
ไอ้หมีฉันไปให้อาหารอะไรฉันจะแย่งมันกินมากกว่าไปเนี่ย
อุ้ยตกใจ
อุ้ย
แล้วมันเข้าทางไหนทางนี้หรอ
เสือ
เสือ
เปิดได้ปะ
นี่ไงเข้าทางนี้ลองเข้าไปดูดิเข้าไปจะได้โดนมันกินไง
นี่นี่นี่เข้าทางนี้ได้ทางนี้
เอ้ยเดี๋ยวโดน
ไหน
ได้
เสือเขมือบนะ
ทางไหน
นี่นี่ฉันอยู่นี่ฉันอยู่นี่
ฉันฉันฉันกลัว
เข้าไปดิจะได้โดนมันกินปิดประตูขังก่อน
นี่ไง ไม่โดนนี่ไง
ไม่โดนหรอไม่โดนหรอ
อ๋อมันเชื่อง
โอ้ มันเชื่องโอ้
เสือหรือแมวเนี่ยถามหน่อย
โอ้โลกกดไปที
เออมันเชื่อง ว้า
ใครใครหยอกฉัน
อะไรอะอะไรอะอะไรอะ
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
นี่ไงหมีให้อาหารหมี
มี
โอ้ยิงยิงฉันเจอ
เร็ว
มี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 นี่เนื้อ
แล้ว
ว้าว
อ้างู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 
เอา งูงูงูให้อาหารงู
นี่
ฉันฉันฉันให้อาหารงูแล้ว
เดี๋ยวสิรอฉันก่อนกล้องกล้องอยู่ที่ฉันเดี๋ยวฉันถ่ายไม่ได้
อะไร
โอ้ยโอเคยายาย
ใช่
รอฉันก่อน
ายาย
รีบพอรีบพอ
นี่ เดี๋ยวก่อนสิแล้วใครโดนงูกัด
เจ้าครูบอดีมันเหยียบงูดีแล้ว
ดีดีดีเออไปอีกได้ป่ะอ๋อออกมาแล้วโอเค
ไหน
แล้วก็เราต้องไปอีกที่หนึ่งฝั่งโน้นมาตามมาตามมาพวกเรา
อะไรอ่ะตัวอะไรอ่ะ
ในกรงนี้ชึบตัวอะไรอ่ะอุ้ยมีปืนเอาไม่มีสัตว์ในนี้
ตัวอะไรอ่ะมีปืนเก็บมันไหม
อ๋อกวาง
อุ้ย
นี่ไงกวาง
กวางกวางกวาง
กวาง
นี่เจ้าต่อตะบิโดให้อาหารกวางก่อนเร็ว
อ่ะฉันให้ละปึ๊บเรียบร้อย
ก่อนกวางกวางที่ไหนกินเนื้อ
ไม่รู้อ่ะ
กวางกินเนื้อ
เอออุ้ยนี่ตัวอะไรอ่ะ
กินกระจอก
จิ้งจอก เข้ามานี่อุ้ยหมี
เดี๋ยว
ฟึบให้อาหารหมีก่อนเอ้าฉันให้ไม่ได้อ่ะ
หมีมันกำลังกินอยู่หมีมันไม่ให้นี่นี่ไงให้ได้เนี่ย
อ๋อนี่ไงได้ละ
อ๋อใหญ่แล้ว
เรียบร้อย
เนื้อ
ครบ
เย้ เราให้เรียบร้อยแล้วอุ๊ยเอา
ที่
อะไรอ่ะบอสบอกว่าต้องเอาของเล่นไปให้อีกโอ้นึก
นี่
ทำไมมันเรื่องมากจังเนี่ยฮะ
ว่าจบแล้ว เดี๋ยวสิ
กินข้าวต้องให้ของเล่นอีกก่อนเนี่ยฮะ
มี teleport ด้วยหยิบของเล่นและใช้ teleport เหรองั้นไปที่จุดแดงโน่นกันพวกเราอ๋อนี่ไงเข้ามาที่ gift shop เหมือนเดิมแล้วก็มาที่ staff ฟึบหยิบได้แล้วแล้วก็เอาของเล่นมาวางที่ teleport เหรอปึ๊บ
teleport
นี่เรียบร้อย
นี่
อ่า
ว้าว เฮ้ย
อ้าว
อะไรอ่ะเฮ้ย
ทำไมไม่ teleport ตั้งแต่แรก
เออแล้วทำไมไม่ให้อาหารแบบ teleport อ่ะ
ใช่แล้วกวางที่ไหนกินเนื้อ
นั่นน่ะสิ
<laughs> นี่ยังไม่จบกับกวางเหรอเนี่ยฮะ
กวางบ้าอะไรกินเนื้อกวางก็กินพืชดิ
เออ เขาบอกว่าฉันภูมิใจสัตว์รักคุณว้าว
แต่ฉันเกลียดแกเกลียดเกลียด
อ่า เรามาทำงานนะเจ้าหมี
นี่เสียงอะไรอ่ะเสียงอะไรอ่ะเสียงอะไร
เออ ไม่ได้ยินอ่ะไม่ได้เปิดเสียงอ่ะ
เออเสียงอะไรเจ้าต่อตอปิโด
อ่ะเปิดแล้วไปที่บูธขายตั๋วเหรอ
ใช่บูธขายตั๋ว
โอเคนี่เปิดเสียงเรียบร้อยแล้วไม่มีเพลงใช่ไหม
ไม่มีไม่มี
อืมบูธขายตั๋วเหรอก็ต้องอยู่ด้านหน้าสิ
บูธขายตั๋ว
โอเคเรียบร้อยเอ้าบูธขายตั๋วมันตก
Oh heck no, what did you do?
เออโอ้ไม่นะคุณทำอะไรอ่ะหัวหน้าบอก
จะออกไปจากที่นี่ไงให้อาหารเสร็จแล้ว
ไม่ใช่ฉัน ไม่ใช่ฉันฉันสาบานได้
อะไร
Things don't move themselves.
บอสบอกว่า
Fix it, now.
สิ่งต่างๆมันไม่สามารถเคลื่อนไหวได้เองเอาเราต้องโอ้โหเราต้องยกอ่ะ
ไหน
โอ้โห ยกตู้เนี่ยนะ
ยกยกเร็วยกเร็ว
ยก
ก็รีบ
อ่าช่วย
ยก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 
รีบยกก็ดีอยู่กันตั้งสี่คนยกแค่นี้เอง
แต่พวกเราไม่ได้เป็นคนทำนี่นา
อ่ะยกไป อ่ะยกยกไปเถอะนะ
แต่บอสมันบ่นเราอะไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเขาไม่ไว้ใจเราเห็นมะเนี่ยพวกเรายังบ่นเลย
เออมันไม่มีใครไว้ใจหรอกขนาดแกเองยังไม่ไว้ใจทีมงานแกเองเลยเจ้าต่อตอปิโด
<laughs>
ก็พวกแกอาจจะหลอกฉันก็ได้อ่ะปิดไฟ
เอาก็แกยอมให้ฉันหลอกทำไมอ่ะ
อ่าเขาบอกให้ปิดไฟที่สวนสัตว์แห่งนี้อ๋ออยู่ทางโน้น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 
ไปมาอยู่ตรงนู้นไปไปไปนี่ทำไงมากันมากี่ปีแล้วเนี่ยไม่รู้ว่าทิศทางมันอยู่ตรงไหนเนี่ยฮะ ฮะ
อ่ะอันนี้ก็เพิ่งเข้ามาทำงานครั้งแรกไง
อ๋อเพิ่งเข้ามาครั้งแรกเลย
เออเพิ่งมาแบบที่สวนสัตว์แห่งนี้เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะอ๋อเหรอ
เร็วเร็วเร็วรีบรีบรีบเปิดไฟเร็วเร็วเร็ว
นี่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 ตรงนี้เลยตรงนี้เลย
เปิดเครื่องเร็วเปิดเครื่อง
ฉัน เรียบร้อยอ้าว
อุ้ย นี่แกแกสลับสวิตช์อะไรเนี่ยทำไมอยู่ดีไฟดับได้เนี่ยฮะ
เอ๊ะ
ก็ภารกิจเขาบอกให้ปิดไฟอ่ะ
แล้วทำไมต้องปิดอ่ะเขาเปิดไปสิมันมองไม่เห็น
เขาบอกให้
ดูมันก็มืดหมดดิ
ให้หยิบแว่นตา night vision มา
อยู่แว่นตาวิชั่นใช่ไหม
แว่นแว่นอยู่ไหนเนาะ
นี่ไง
นี่อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
อ๋อทางนี้นี่จะเจอแล้วเจอแล้ว
ฟึบ
Before you leave, I need you to
คุณยายไม่ต้องใช้
เรียบร้อย
observe the animals.
แว่นก็ได้มั้งตาถั่วอยู่แล้วไม่จำเป็นหรอกไม่มีประโยชน์
โอ้
เด้เจ้าเว
ย
Make sure they're all living and having fun.
ได้แล้วเรียบร้อยเฮ้ยแต่เดี๋ยวขอขอดูหน้าหน่อยขอดูหน้าแต่ละคนหน่อยโอ้โห
ไปเลยไปเลย ไหน
เขาให้ใส่ที่ตาไม่ใช่ใส่ที่หัว
เฮ้ยทำไมอ่ะยุ่งอะไรล่ะเท่บอกไว้ก่อน
โอ้โห
ใส่บนหัวอู้สุด
ไหนคุณยาย
นี่อะไรเนี่ย
ยอดจะจะช่วยไหม
ไม่ได้ใส่เลย
ไม่เห็นใส่เลยอือหือ
อ่ะจะไม่ได้ใส่เหรออ่ะ
อันนี้นกแก้วคืออะไรอ่ะให้กดไปเรื่อยๆเหรอ
อัน นี้นกขุนทองอันนี้นกกระจอกไม่ทันกินน้ำ
นี่ งั้นเราแยกกันกดมาทุกคนปะ
อันนี้
อ่ะได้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 อย่าฉันแยกกดนะ
แม่ฉันจะไปกับแกฉันจะไปกับแกเจ้าต่อตอร์ปิโดไปด้วย
ฉันบอกแล้วไงว่า night vision ไม่ควรใส่บนหัวเขาให้ใส่ตรงลูกตา
มันจะยุ่งอะไรล่ะฉันก็มองเห็นหมดแหละเดี๋ยวจิ้มตาแตกเลยอันนี้
อะไรเนี่ยอุ้ยเจอเพนกวินน่ารักอ่ะ
นี่นกเพนกวิน
น่ารักอ่ะ
อันนี้นกจิ้งจอก
เนี่ย
อันนี้นกหมี
อ่าหมีไม่มีนกข้างหน้า
อันนี้นกอกหัก
หมดแล้ว อันนี้มันเดียแต่ว่าภาษาไทยแปลว่าที่รัก <laughs> คนละเดียกันนะอ่าเขาบอกให้ออกจากตรงนี้นี่หรอออกตรงนี้หรอ
เอ๊ะ ข้างหน้านี่ข้างหน้า
หุยออกแล้ว
อุ้ย
คืนที่สองเก้าหนึ่งหนึ่งฉุกเฉินคืออะไร อ่ะ
Good work last night. The last worker died due to the tiger.
อ่าบอสบอกว่าทำงานได้ดีเมื่อคืนนี้งานสุดท้ายอะไรอ่ะ
Besides that, I'm really mad about the ticket booth.
เสือเมื่อกี้เขาบอกเสือเหรอนอกจากนั้น ฉัน
Fix your act.
ฉันโกรธจริงๆนะไอ้ตู้ขายตั๋วเนี้ยแก้ไขการกระทำของคุณซะ
Oh, by the way, I left some stuff for the animals.
ลาออกได้ไหมเนี่ยบอสบ่นเนี่ย
โอ้เป็นฉันฉันก็ลาออกไปตั้ง นานแล้วแหละ
I need you to place them in the cages.
โดนด่าเงี้ยจะ
เออ
ใช่
อยู่ทำไมอ่ะ
โดน โดนด่า
ประตูอยู่ไหนจะลาออกเขาเนี่ยฮะ
ฉันต้องการให้คุณวางไว้ที่กรงเหรอ
ไหน
เดี๋ยวนะเมื่อกี้ไม่ได้ฟังเขาเลยเขาให้ทำอะไรก็ไม่รู้เนี่ยกดอันนี้เฟิร์บ
เอ๊ะ
เขาบอกว่าให้ต่อยตรงเนี้ยเหมือนแบบเราต่อยมวยอะฝึกไว้เนี่ยเอา
เอ้าอ๋อเก็บแล้วเราก็ไปวางตรงนี้นี่ไง
ไปไปวางไปวาง
อุ้ยตกใจงู
โอ้แค่งูเองเนี่ยเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวเล่นโชว์งูไง
นี่เรียบร้อยวางตรงนี้แล้ว
นี่แน่
เอ้ยแล้วเราใน night vision ออกได้ปะหรือไม่ได้ละ
ออกได้ออกเลยกดออกดิ
อ๋อ อ๋อ
เอาก็ออกได้แล้วนี่นา
ใช่
เออใส่ตั้งนานงงนี่ตรงนี้ด้วย
นี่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 วาง
ฟึบ นี่เรียบร้อย วางแล้ว อีกฝั่งหนึ่งตรงนี้เสือไม่มีหรอ
เสือไม่มีเสือไม่มี
หมด งั้นเราก็ต้องไปอีกที่หนึ่งอะสิ
ใช่
ไหนอะ
น่าจะอยู่ฝั่งนู้นนะอะไร
อ๋อ ฝั่งโน้นใช่ไหมะ ได้เลย ตรงนี้คือกวางนะครับ เราก็ต้องไปวางที่กวาง โอเค เจ้ากวางขอโทษนะ ขอวางหน่อย ปึ๊บ เรียบร้อย อันที่สี่ อันสุดท้าย ลบหน่อยเจ้าหมี นี่ อ่า เราก็วางนะครับ ก็ครบแล้ว จื้อโอ้ยอย่าชนฉัน โอ้ย อย่าเพิ่งชนฉัน เอออะไรอ่ะ เดี๋ยวนะ เกิดอะไรขึ้น ฉันควรทาสีผนัง
อะไร
สีผนัง
นี่นี่ดูดูหน้าดูหน้าคุณยาย
ฮะ
เอ๊ะ จะทำไมหน้าฉันเป็นยังไงอยากจะจอดจะปิโยเล่าให้ฉันฟังหน่อย
เออ
หน้าตาแกเหมือน
เออ
ปีศาจปีศาจหุ่น
ฮะ
งง
ยนต์อะ
ไอ้เหรอเออ
งงมาก
ซอมบี้ซอมบี้หุ่นยนต์ซอมบี้ไซบอร์ก
ไป เฮ้ยมาว่าฉันเดี๋ยวจับกินตับให้หมดเลย
แกมัน cyberpunk ยุคซอมบี้อะ
หงอยเนี่ย
นี่พวกเราเขาบอกให้หากระป๋องสีน่าจะอยู่ที่ gift shop ที่เดิมปะ gift shop เหรอ นี่ไง
น่าจะอยู่ตรงนั้นแหละ gift shop อะ
โอเค นี่มาที่ตรง staff อ๋อ เราต้องหยิบถังสี ไปทาสีผนัง
อุ้ย อันใหญ่แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราเรามาแค่ดูแลนะไม่ใช่มาทาสีเพิ่ม
เรียบร้อย เอ้ยนี่ไง ลองทาดูเจ้าหมีได้มะ
อ่ะ
ว้าว
ไง
สวยงาม The Zoo ขอทาขอทาบ้าง
ตัวไหนชอบตัวไหน
ขอทาบ้างฮึบ
ทาเลยทาเลย
นี่แพนด้า ไหนอีกอันหนึ่งอันสุดท้าย คุณยายมาทานี้สิเนี่ย
ได้ได้เดี๋ยวฉันทาอันนี้ให้ดูนะ นี่เจ้านก
โอ้โหเจ้านก เรียบร้อย ทาสีหมดเรียบร้อยแล้วเฮ้ยเสียงอะไรอะเสียงเหมือนประตูเปิดเลยเออใครเป็นคนเปิดกรงเฮ้ยหรือว่าเจ้าหมี
จะบ้าเหรอฉันไม่ได้เปิดฉันเมื่อกี้ก็อยู่เมื่อกี้อยู่กำลังทาสีอยู่
เหมือนมีคนเปิดกรงอะ
ครูบอดีเจ้าครูบอดีแน่นอน
ฉันไม่ได้เปิด ฉันไม่ได้เปิดฉันไม่ได้เปิด
ให้หาตามเสียงเหรอ เออไหนอะ
ลองเดินดูที
ไหน กรงอะไรเปิดเหรอ นี่ไงแดงๆนี่ไง
ฉันฉันเจอจุดแล้วนี่ไงด่านชายเนี่ย
อุ้ยมีเลือดอยู่ตรงนี้
เลือดใครอ่ะเลือดใครมันคือเลือดใคร
ขอกดดูก่อน ขอกดดูก่อน
อะอาจจะเป็นประจำเดือนคนอื่นก็ได้นะ
นี่ เออใครอะ
ประจำเดือนคุณยายปะเนี่ย
ไม่ใช่ฉันไม่ได้มาห่วงยาญาติอย่างนี้หรอก
ฉัน ฉันควรจะไปหยิบไม้ถูพื้น โอเค
เราไม่ใช่ประจำเดือนคุณยายแล้วฉันว่าน้ำหมากเนี่ย
ไม้ น้ำหมัก หยิบไม้ถูพื้นจากที่เก็บของนี่หรอไม่ใช่
ไหนไหนไหน
ช่วยกันตามหาเร็วที่เก็บของห้องไหนอะห้องนั้น
โอ้ตรงนู้น
อ๋อนี่ไง
แกตรงไปก่อนแล้วเลี้ยวซ้ายนั่นไงเจอแล้ว
นี่ อ๋อ เข้าห้องเดิม แสดงว่าเวลาเก็บของเราก็ต้องมาห้องนี้เรื่อยๆอะดิ
ใช่
โอเค ไม้ถูพื้น มาแล้วก็ไปทำความสะอาดเช็ดเลือดขอทำความสะอาดหน่อยนะครับถึงเรียบร้อยสะอาดแล้วอุ้ยเฮ้ยคุณดูอร่อย
อะไรอ่ะ ฟันสวยจังไปทำฟันที่ไหนมาจ๊ะ
อุ้ย อะไรเนี่ย
ดูจัดฟันฉันด้วยเนี่ยโอ้โห
อะไรอ่ะ
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะไปทำฟัน
มีเป็นฟันเลย
<laughs> ตัวอะไรอ่ะ
สุดยอด
นี่
Haunting everyone in your dreams.
เลยฟัน สวยสวย
แกยิ้มแป้อย่างนี้คิดว่าฉันกลัวแกเหรอลูกตาก็ไม่มี
เสียเสียงสะท้อนในฝันของคุณ
I'm gonna eat all the animals here.
เอาแล้วฉันจะกินสัตว์ทั้งหมดที่นี่
กินไปดิกินไป
กิน
Then,
เลย
เลย เออหิวก็
แบ่งให้ด้วย
everyone who walks in this zoo.
กิน
จากนั้นทุกคนที่เดินในสวนสัตว์ที่นี่รวมถึงคุณและบอสทุกๆ คน
My plan is just starting.
แผนของฉันกำลังจะเริ่มต้น
อย่าบอกนะว่ามันจะกินพวกเราอ่ะ
No ฉันต้องโทรหาเก้าหนึ่งหนึ่งคุณยาย
เอ๊ะ เอ๊ะ
เอา night vision ออกเถอะ
เอ๊ะฉันฉันเอาออกไม่ได้เหมือนมันจะบ้าไปแย่ว่ะ
ฉันเปล่า
เดี๋ยวฉันดึงไม่ออก
ไม่มีอะไรฉันแค่ตกใจ
อ๋อ
ใช้โทรศัพท์เพื่อโทรหาตำรวจเร็ว
ไปเหี่ยวไปเหี่ยว
เดี๋ยวขอโทรก่อน
หันหลังอ่ะถ้าต่อหันหลังดูมีผีด้วย
What's your emergency?
โอ้โห
ปอบ
โอ้โห
เพราะว่าฉันเดี๋ยวฉันจะกินจับแกคนแยกเลย
ข้างบนก็เป็นผีด้วยผีลูกชิ้น
เออเดี๋ยวนะแป๊บนึงเงียบๆก่อนทุกคนมี monster สีดำกำลังมาหาพวกเรานี่คุยกับตำรวจอยู่
ไหนอยู่ไหนอะ
เขาบอกว่าเขาจะ
อะไรแค่ monster ตัว เดียวสู้ไม่ได้เห
You're funny, there's no such
รอ
เขาบอกจะกินที่นี่
thing as monsters.
กินไม่ดีใครห้ามอ่ะ
ต คุณตลกแล้วไม่มีสัตว์ ประหลาด
Never call us again.
อะไรตำรวจไม่เชื่อเราเหรอ
คนก็เชื่อแกบอกสัตว์ประหลาดโทรไปหาตำรวจตำรวจก็ด่าว่าแกบ้าแล้วไปโรงพยาบาลโรคจิตเถอะ
อย่าโทร อย่าโทร อย่าโทรหาเราเสียเวลาอย่าโทรหาเราเสียเวลาตำรวจไม่เชื่อฉันเลยพวกเรา
Oh my God!
ใครจะไปเชื่อแกโกหกทั้งวันอ่ะวันๆไม่พูดอะไรไม่พูดจาอะไรโกหกอยู่อย่างเดียวไม่มีใครเชื่อแกหรอก
มัน ไม่ได้ อะไรเนี่ยแล้วบอสก็ยังจะใช้เราอีกนะให้ตรวจสอบเออ
โอ้จะตายกันอยู่ยังยังจะมาตรวจสอบสุขภาพสัตว์อีกโอ้ย
นั่นเดือนสิ
แต่คุณยายควรไปตรวจสอบสุขภาพจิต
พวกเราเอ่อ
แต่ว่า
แยกย้ายไปสองฝั่งโน้นเออนั่นแหละครูบอดี้งั้นฉันมาฝั่งนี้
ไปด้วย ฉันอยากไปกับแกอ้าวฉันจะไปกับแกอีตัวยายอะไปอยู่กับครูบอลอีนู่นเลยไปไปไป
มาสิ
ไปไปไปอยากฉันไปอยู่กับ
เจ้ากวางแป๊บนึงนะตรวจสอบก่อน
ไปเลย อะไรเนี่ยมันบอกว่าต้องตรวจอุจจาระกวางนี่เจ้าต่อตอปิโด
ดู เออ
เราต้องทำอะไรเนี่ย
ว้าวว้าวว้าว
แล้วต่อตอปิโดเราต้องทำการตรวจอุจจาระกวางด้วยการเอานิ้วแหย่เข้าไปใน
ใคร ดันแกก็ตรวจเองแล้วกันไปแล้ว
ที่เขา แล้วเหมือนไม่เคยไม่เคยดูคลิปหรอคลิปวิดีโอที่เขาตรวจสุขภาพกวางอ่ะ
นี่แกมาตรวจสุขภาพหมีก่อนเนี่ย
ที่ไม่เอาอย่าอย่าดิห้ามห้ามอย่าอย่ามายุ่งออกไปเลยออกไปออกไป
ตรวจสุขภาพหมีก่อนเอา
ออกไป ไม่เอาออกไปออกไปอย่าตรวจเองอย่าตรวจเองไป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 
อ่ะอ่ะตรวจตรวจตรวจ
เออเดี๋ยวเผ่าพันธุ์หมีสะดุ้งหมดอ่ะ
เรียบร้อยตรวจแล้วอ่ะ
อืม ตรวจสุขภาพอะไรอ่ะฮะใครตายใครตายคุณยายเปล่าปาไปดูศพกันป่ะป่ะ
มีคนตาย มีคนตาย คุณยายอยู่นี่
ฉันยังอยู่ฉันยังไม่ตายฉันหนองเหนียวนี่
เอ้า
อะไรอ่ะ
ไง
ใครตายใครตายเราไปดูศพเร็ว
หรือว่ามีสัตว์ตายหรือว่าใครตาย
ไหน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 ถ้าสัตว์ตายก็ทำสเต็กเลย
ไปที่ห้องเก็บของ
หิวอยากกินสเต็กแล้วเนี่ย
เออใจเย็นนะนี่มันสวนสัตว์นะทุกคน
โอ้โหมีเนื้อเยอะแยะทรัพยากรอย่างดีเลยสวนสัตว์เนี่ย
ใช่
โอเคขอเก็บประแจก่อนฟึบเรียบร้อยเราต้องมาซ่อมตรงนี้เหรอนี่อ่ะ
อะไรเนี่ย
โอเค
ซ่อมท่อนะ
ใช่ท่อแตก
ทำไมปัญหามันเยอะจังเนี่ยที่เนี่ยโหเดี๋ยวก็เป็นนู่น เป็นนี่เป็นนั่น
Great work, bud. You can leave for today.
เรามาทำงานแล้วเราต้องทำให้เต็มที่
โอ้เต็มที่เกินไปเป้าเนี่ยไม่คุ้มค่าแรงอะนะเนี่ย
ปิดไฟสวนสัตว์แล้วเราออกไปจากที่นี่ได้โอเค
ยอมอยู่แต่ว่าปิดไฟมันจะมองเห็นเนี่ยโอ้ยังมีไฟฉายอยู่
เออ
แกมี night vision แกจะไปกลัวอะไรแกนี่
โอเค เดี๋ยวฉันปิดไฟให้เองพวกเราไม่ต้องห่วงว้าวตกใจดิอือ เรียบร้อยปิดไฟแล้ว
อ่า
แล้วก็ออกไปจากที่นี่ได้เลยนี่ฉันมีไฟฉายไม่ต้องใช้ night vision ก็ได้สบายๆนะครับมา คืนที่สามล่าอะไรอะล่าทองเห รอ
Hey, I'm surprised you're still living.
แปลกใจที่คุณยังมีชีวิตอยู่เอ้าคนส่วนใหญ่มักจะโดนสัตว์กิน
Keep up the great work tonight.
ฉันอาจ จะไม่ใช่คนก็ได้เป็นผีเป็นผีเป็นปีศาจหมดทุกคนเลยเนี่ย
แกคือหมีไงประเด็นยังไงก็แล้วแต่
แล้วแกคืออะไร
คืนนี้ก็ต้องทำต่อไปอะไรเขาบอกอะไรอะคว้าเมล็ดพันธุ์เหรอนี่เหรออุ้ยมีเมล็ดพันธุ์เจ้านายได้ทิ้งไว้ให้เรียบร้อยไปใส่ที่นกฟึบเอ๊ะเข้ายังไงอะอ๋อฝั่งโน้นเหรอนี่ไงครูบอดีกำลังให้อาหารนกอยู่นะครับฟึบเจ้านกกินไปนะอุ้ย
กินอะไร
เอานกมาขวางอะกดไม่ได้อะ
บอกดีนกออกนกออก
เนี่ย อะไรอะนกมาขวางอะดูดิ
เตะเตะมันได้ไหมเตะมันได้ไหมอุ้ยได้เยอะได้เยอะกดกดกด
กดเร็วพวกเรา
นี่ไง
อ่าให้อาหารนกคุณยายอย่าทำร้ายสัตว์นะอุ้ย
เออฉันไม่ทำยายหรอกเดี๋ยวฉันจะกินมันให้ดูเลย
ได้โปรดบอกว่าอะไรอ่ะนั่นคือสัตว์คืออะไรอ่ะตรวจสอบหาสาเหตุเสียงเออรู้สึกว่ามีเสียงอะไรสักอย่างอุ้ยนี่ไงตามไปที่เป้าหมายสิ่งแดงๆนี่เลือดอีกแล้วนกตาย
เอ๊ะ หนอ
คุณยายอ่ะทำร้ายนก
ฉันฉันไม่ได้ทำอะไรมันเยอะฉันแค่แอบขโมยหัวใจมันมากินเฉยๆเนี่ย
โอ้โหว้าวว้าว
Did you kill my bird?
เอ๊ะ
ใครจำสแกร์เนี่ย
ฉันว่าต้องมีคนชอบแกล้งเราอยู่แน่เลยแต่ไม่รู้ว่าเป็นใคร
นั่นน่ะดิไม่ฉันไม่ได้ฆ่านกนะฉันพิสูจน์ให้คุณดูไปร้านขายของนะครับตรวจสอบกล้องวงจรปิดใช่ไหมคือตอนนี้บอสอะไม่เชื่อพวกเราพวกเราไม่ได้ทำร้ายนกซะหน่อยตรวจสอบกล้องเหรอกล้องอยู่ไหนอะ
อ๋อนี่นี่บ่าทีวีทีวีกดทีวี
อ๋อโอเคฟึบ
Birds are tasty.
เฮ้ย
อุ้ย
นกอร่อย
อ่ะมันกินนกเห
นี่
รออย่าบอกว่า
Hey you,
มันมันกินนกอะไร
guess what?
มันกินนก
อ่ะ ไอ้มันกินนกคนอะไรกินนก
มันกินนกอ่ะ
ขอให้เป็นไข้ หวัดนกตาย
There's gold in the tiger exhibit, check it.
ไอ้เจ้าตัวนั้นอ่ะเดี๋ยวนะไปที่การแสดงของเสือ
ไอ้ถ้ากินเสือเป็นไข้หวัดเสือตายเปล่า
เฮ้ยเสือตายแล้ว
เสือตายไม่นะ
ไอ้เสือเสือเสือเพ่น
ว้า อะไรอ่ะมันจะกิน สัตว์
I'm pretty hungry.
ฉันหิวมาก
Better start running.
อะไรเนี่ยอย่างกับเวนอมเริ่มต้นวิ่ง วิ่งอะไรไปไหนแล้ว
เราจะต้องหนีมันหรือเปล่าจะต่อตะปิโย
หลีกเลี่ยง monster เป็นเวลาสิบห้าวิ
มันจะไล่เราแล้วเราต้องวิ่งกันมันอยู่ข้างหลังมันอยู่ข้างหลัง
ข้างหลัง ใครโดน อุ้ยอุ้ยไปแล้ว
เจ้าหมีโดนปะไป
ไปแล้ว
แล้ว
มีคนตายเอา แค่นี้หรอ
เอ๊ะหยอดแล้ว
จบง่ายจังเขาเป็นใครอ่ะฉันต้องไปแล้วปะออกจากประตูตรงนี้
นั่นน่ะสิ
ฟึบมันล็อกออกไม่ได้เฮ้ยเอามาจากไหนอะตายไปแล้วไม่ใช่หรอ
อ่ะอีโรบักก็ฟื้นคืนชีพได้
หรอเติม Robux หรอ
ใช่
ไปเราไปกันต่อ <laughs> อุ้ยเขากินโทรศัพท์โทรศัพท์ยังไม่เว้น
ฮะคนบ้าอะไรกินโทรศัพท์นี่แกตะกาถึงขนาดกินโทรศัพท์เลยเหรอแกจะบ้าปะเนี่ยฮะ
<laughs> มันกินโทรศัพท์จริงๆเนี่ย
โอ้โหโทรศัพท์มันไม่ใช่อาหารนี่ก็กินอีกบ้าเนี่ยตะกาขนาดไหนตะกากินโทรศัพท์ไม่เอาโทรศัพท์ชุบแป้งทอดไปเลยล่ะ
คืนที่สี่เหรอผู้กินสัตว์
Today is the day everyone dies.
วันนี้คือวันที่ทุกคนต้องตายใครอยู่ที่นั่น อุ้ยข้างบน
โอ้เป็นสไปเดอร์แมนยังไงเนี่ยโอ้
เฮ้ยมันอยู่ข้างบนอะไรอะเราต้องยิงมันเออล็อกประตูล็อกประตูโอเค
ยอกยอกยอก
ล็อกเร็ว
เออนี่ฉันล็อกแล้ว
เนี่ยเราต้องแยกกันทำภารกิจเจ้าหมีแกทำอะไรเนี่ยโอ้โห
ไปเยว
ดู <laughs> ไปแล้วไม่สนแล้วทั้งหมดหกประตูใช่ไหมได้เลยฟึบ เรียบร้อยสี่คุณยาย
ฮะ
หมดหรือยังอ่ะเปิดตู้เซฟ
เปิดตู้เชฟต่อไปเปิดตู้เชฟเนี่ยตู้ตู้เชฟอยู่ไหนตู้เชฟ
เปิดตู้เซฟ เปิดตู้เซฟเร็ว เร็วเร็ว
อ่ะไอ้ตู้เชฟ
เอ้ย นี่ไง
ไอ้อันนี้ข้างในข้างในข้างในอยู่นี่
มาแล้ว
ไหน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 ไปด้วยไปด้วย
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
ฮึบเปิดตู้เซฟ
รอด้วยรอหมีด้วย
หยิบปืนหยิบปืน
อ่าไปด้วยรอด้วยรอหมีด้วย
ได้แล้วฉันได้ปืนแล้วฉันได้ปืนแล้วโอเค
ไหนปืนอยู่ไหนอะ
นี่ไงเฮ้ย
อุ้ย
ในทีวี
บอกว่าให้เราวิ่งคือทางออก
วิ่งเหรอ
ใช่
ต้องไปถึงนั่นภายในสามสิบวินาทีมันจะไล่พวกเราแล้วก็กินพวกเรา
เราจะไปถึงสามสิบวินาที มันเห็นพวกเราเป็นอาหารค่ำ
หลบมันเร็วมันเห็นเราเป็นอาหาร
โทรโทรหาตำรวจขอความช่วยเหลือ
โทรไปตำรวจก็ไม่รับเพราะว่าเราไม่ใช่คนดี
เออคุณวาดีโทรแล้ววิทยุใช้วิทยุเร็วเราต้องการความช่วยเหลือที่สวนสัตว์เฮ้ยคุณไม่ได้รับความช่วยเหลือใดๆทั้งนั้นมันบอกอ่ะไม่นะพวกเราจะกำลังจะตายเหรอเนี่ยมันอยู่ข้างหน้าใช่ไหมได้เราต้องไปยิงมันอันนี้ไม่ใช่นี่มันหมีเออเดี๋ยว
อยากมีเรื่องกับหมีเหรอ
ฉันมีปืนนะ
มาจ่อฉันมาจ่อจ่อ
มีสี
อุ้ยรีบวิ่งเริ่มวิ่งได้
มันสวย
พยายามวิ่งหรือพยายามจะต่อสู้ดีอะ
อะไรดีอะ
ต่อสู้มะ
จะไฟกับมันนะยองดูยองดู
ฉันจะเอาปืนยิงมัน
ฉันวิ่งหนีแล้วกัน
เอาวิ่งไปไหนอะ
วิ่งหนีไงพวกแกก็เอาปืนยิงมันไปสิ
แล้วมันอยู่ไหนอะ
ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
ว้าว
ข้างหลัง
เอา
เรียบร้อยฮะจะต่อจะมีโดจะทำยังไงดีจะโหวตหรือจะวิ่งหรือจะสู้กับมันนะ
อ่าก็เมื่อกี้เราสู้แล้วเราตายไงงั้นเราต้องวิ่งนะเราเริ่มใหม่
เราวิ่งละกันเราวิ่งละกันนะฉันวิ่งนะฉันก็บอกว่าวิ่งตั้งแต่แรกไม่เชื่ออ้าวแล้วอีกคนน่ะ
เฮ้ย
ฮะ
คุณยาย
บอกแล้วว่าคุณยายคุณยายไปแล้ว
เดี๋ยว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 ทางออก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 
ทางออกอยู่ไหนทางออก
ทางออกอยู่ไหนทางออกอยู่ไหน
ทางออกอยู่ไหน
มีปืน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 
มีปืนแล้วทางออกมันอยู่ไหนแล้วไอ้บ้าจะ
ทางออกทางออกนี่ไง
ทางออกอยู่ตรงนู้นทางออกอยู่ตรงนู้นเราวิ่งมาวิ่ง
เร็ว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  วิ่งวิ่งวิ่งฉันมีปืนฉันมีปืน
ฉันฉันมีรถฉันมีรถขึ้นไปแล้วไม่สนแล้วขึ้นแล้วสตาร์ทรถแล้ว
ห้าสี่สามเอา bad ending เหรอ
คุณตัดสินใจ จะเป็นคนอ่อนแอ
ว้ามันว่าพวกเราอ่อนแอ
เดี๋ยวก่อนแต่เรารอดชีวิตกันนะเราไม่ตายเหมือนคุณยายนะ
นั่นน่ะสิแล้วสรุปสรุปมัน good ending หรือว่า bad ending อะเมื่อกี้
มันจะ good จะ bad ก็ไม่รู้อ่ะแต่ฟังนะเจ้าต่อไปวิโบคือบางทีเรามีชีวิตอยู่เราเป็นคนอ่อนแอแต่มีชีวิตอยู่ก็ยังดีเราเป็นคนที่กล้าหาญแต่ตายรักษาชีวิตไว้เถอะเจ้าต่อตอร์ปิโด
นั่นน่ะสิเราไม่ต้องเป็นฮีโร่ทุกสถานการณ์หรอก
ใช่เราเป็นเพื่อนกันเราจะจะไปเล่นที่อื่นกันต่อ
เออโอเคทุกคนเดี๋ยวขอไปเล่นแบบอื่นต่อนะสรุปก็ไม่รู้ว่า bad ending หรือว่า good ending นะใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์บอกกันได้นะ
ก็ไม่รู้แหละ
แต่ตอนนี้เรารอดแล้ว
ใช่แล้วเราก็กลายเป็นคนอ่อนแอ
เออมีการด่าตอนท้ายด้วยนะไปบาย
ไอ้ยังไปสู้กับมันน่ะปืนก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีแกถืออยู่คนเดียวอ่ะไปสู้กับมันคนเดียวแล้วกัน